ครับเดี๋ยวมาทดสอบนะครับ การยิงนะครับ ของปืนนะครับ ตัวนี้นะครับ ทดสอบนะครับ227นะครับ เดี๋ยวรออีกนัดหนึ่ง226นะครับ เดี๋ยวลองยิงดูที่เป้าดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง จะได้นะครับ สวัสดีครับก็มาพบกันอีกครั้งนะครับนะ หลังจากที่หายไปสักช่วงหนึ่งนะครับ 2-3 สัปดาห์นะครับไม่ได้มีวิดีโอรีวิวอะไรใหม่ๆให้ ทุกท่านนะครับก็เผอิญนะครับช่วงนี้ได้รับตัว นี้มาครับ Tokyo Marui นะครับ เป็น Colt M1911A1 นะครับ Government นะครับ ก็เป็น Real Scale นะครับ Complete Airsoft Gun ก็เป็นขนาดเท่ากับตัวของจริงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นได้รับความนิยมนะครับ ของ Airsoft นะครับ Number one ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับก็เลยมีสติกเกอร์นี้เกิดขึ้นมานะครับอันนี้ก็ Made in Japan นะครับ ก็นี่คือกล่องด้านข้างนะครับ ก็เป็นระบบ Pop up นะครับ เป็น Product ในกลุ่มที่ได้รับการเล่นกันที่เป็น Airsoft Gun ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ด้านหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้างใน ก็จะมีเอกสารโดยทั่วไปนะครับ ของการ แนะนำในการเล่นนะครับแล้วก็ความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่ของญี่ปุ่นเขาเน้นพอสมควรนะครับ ข้างในก็จะมีนะครับตัวปืนนะครับตัวแม็กแล้วก็ตัวลูกทดสอบนะครับที่ให้มา ซึ่งถ้าดูจากคู่มือแล้วเนี่ยเขาก็เน้นให้ใช้ตัว ลูกทดสอบขนาด ที่ทำการ เล่นนะครับก็คืออยู่ที่ 0.25 นะครับแต่ผมไม่มีนะครับนะก็อันนี้ก็ไม่อยากใช้นะอยากเก็บไว้นะครับ ก็ 0.25 ก็จะเป็นลูกที่ เหมาะสมสำหรับการเล่นนะครับในส่วนของปืนชุดนี้นะครับนะ โอเค นะครับ ในกล่องก็มีแค่คำเตือนเล็กน้อยนะครับ โอเค ก็มาดูที่ตัว อาวุธนะครับนะฮะก็จะมีตัว safety plug นะอยู่ด้านนี้นะครับนะ แล้วก็นี่ตัวปืนก็จะเป็นลักษณะของ body พลาสติกทั้งหมดนะครับตามมาตรฐานของมาริเขานะครับ ก็จะมีการสลักนะครับร่องลึกเลยนะครับว่าเป็นตัว patent ก็คือลิขสิทธิ์นะครับของบริษัทโคในการที่จะรับมาทำโมเดลนี้นะครับน้ำหนักก็พอสมควรนะครับนะฮะถ้าใส่แม็กเข้าไปด้วยนะครับ ก็โอเคน่าจะประมาณสักครึ่งโลได้จากการยิงอย่างนะครับพอดีผมไม่ได้ชั่งนะครับ ก็เป็นระบบหลังอ่อนนะครับนะฮะ มีปุ่ม safe นะครับตัวที่เป็นปุ่มปลดแม็กก็กดมาก็ ไหลดีฟรีนะครับนะฮะ นะครับแล้วก็มี safe นะครับนะกดแล้วก็ถ้าพอขึ้น safe ปุ๊บก็จะกดอะไรไม่ได้ ไกจะแข็งแล้วก็ปลด safe ลงมานะครับ นะก็จะกดได้นะครับนะ ก็ลักษณะการมี ทำ mark texture เอาสำหรับการดึงสไลด์ได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็คือทำ เป็นพลาสติกนะครับแต่ทำให้ดูลักษณะเหมือนไม้นะครับนะฮะมีหมุดนะครับ นะครับมีที่เกี่ยวนะครับ นะครับ ก็มีอันนี้ก็ Tokyo Marui นะครับ Made in Japan นะครับ AS G Airsoft Gun นะครับ โมเดลนะครับ number นะครับ US Army อันนี้ก็เป็นร่องลึกเช่นเดียวกันอันนี้ก็ร่องลึกเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็น นกนะครับ โอเค ปลดแม็กก่อนนะครับพอดีใส่ลูกไว้เดี๋ยวจะลั่นนะครับ โอเค ง้างนกนะครับยิง ง้างนก ยิงนะครับถ้าเกิดง้างนกแล้วเราจะเหนี่ยวไกเนี่ยถ้าไม่กดหลังอ่อนก็จะไม่สามารถยิงได้ต้องกดหลังอ่อนด้วยนะครับ โอเค ก็ สวยงามครับนะฮะลองขยับตัวนี้มาแล้วเนี่ยนะครับ guide rod เนี่ยก็ตัว หลอดนะครับของนำพาลูกกระสุนเนี่ยก็คือ fitting ดีนะครับนะไม่ขยับเลยนะครับ การขึ้นลำนะค่อนข้างเป็นเนื่องจากเป็นระบบชักยิงนะครับไม่ได้เป็นแก๊สนะครับก็ราคาถูกๆนะครับนะไม่เป็นสำหรับ มือใหม่เริ่มต้นสำหรับการใช้ airsoft นะครับนะฮะปืนอัดลมอันนี้เป็นระบบชักยิงก็วิธีการก็ต้องขึ้นลำนะครับ ให้นกมันง้างมาที่สุด นะครับก็เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงดังฟังชัดดีไหมครับ โอเคนะครับพอใส่แมกกาซีนเข้าไปก็น้ำหนักประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับนะฮะเป็นโมเดลหนึ่ง 911 นะครับ ก็เหมาะสำหรับการสะสมและก็เล่นเพื่อสันทนาการนะครับ เล่นในบ้านนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปลองทดสอบ ยิงมานะครับ ก็ เป็นคนยิงยังไม่ค่อยแม่นนะครับ <laughs> ก็ระยะประมาณสัก 5 เมตรได้นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ น่าจะใช้ลูก 0.2 นะครับ มันก็จะเหินๆหน่อยนะเล็งตรงกลางก็จะเหินขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้ก็ต้องปรับชดเชยในการยิงนะครับในการเล่นก็สนุกดีครับ เดี๋ยวตอนท้ายมีภาพของตัว คลิปที่เราไปทดสอบยิงมาด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองใส่กลับที่เดิมนะครับ ก็โมเดลนี้ก็เป็นโมเดลที่น่าสะสมแล้วก็มีเอาไว้ยิงเล่นนะครับไม่ต้องใช้แก๊สไม่ต้องใช้อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าใดๆนะการใส่ลูกเราก็จะใส่ลูกด้านนี้เข้าไปนะครับได้25 26 นัดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนะฮะหวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบนะสำหรับทุกท่านนะครับ ก็ ถ้าใครกำลังจะต้องการหามาเล่นนะครับ ก็แนะนำครับ โคนะครับ M1911 นะครับ A1 นะครับ Government นะครับของ Tokyo Marui นะครับ ก็ถ้าเกิดชอบวิดีโอรีวิวประมาณนี้นะครับนะก็กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจนะครับ ก็มีโอกาสก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆที่ชอบในส่วนของอุปกรณ์ทอยที่เป็น airsoft gun นะครับ มาเป็นระยะระยะนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ